สวัสดีทักทายทุกๆคนยายายมาอีกแล้ว วันนี้ยายายจะมาทำผัดกะเพราไก่ ใส่ตับด้วยเนาะตับมีหน่อยนึง ผัดกะเพราแต่ว่า ไม่มีกะเพรานะทุกคน <laughs> ยายายไม่มีใบกะเพราแล้วมันจะเป็นผัดกะเพราได้ไหม มันก็คงเป็นแต่ผัดพริกกันเนาะ อันนี้ยายายก็ตั้งกระทะไว้แล้วเนาะ ใส่น้ำมันมะกอกลงไป มันไม่มีกะเพราอ่ะทุกคนทำไงดี แต่มัน เรื่องของเรื่องวันนี้จะทำน้ำพริกกะปิ พอไปซื้อของกลับมาแล้ว พริกกะปิก็ต้องใช้เวลาเนาะ ผักโน่นนี่นั่น หลายๆอย่าง ก็เลยเปลี่ยนใจจะแกงจืดเต้าหู้อ่อน แกงจืดเต้าหู้อ่อนก็ขี้เกียจสับหมูอีก นี่เลย ผัดกะเพราเลยทุกคน แถมไม่มีกะเพราอีกต่างหาก ไม่เป็นไรเนาะ เรากินเอง แล้วก็ผัดพริกให้หอม แล้วเราค่อยใส่ไก่ลงไปเนาะ ใช่ ไม่มีใบกะเพรา แล้วมันจะเป็นใบกะเพรา มันจะอร่อยไหมเนี่ยทุกคน อร่อยอยู่หรอกเนาะ พริกหอมแล้ว ผัดพริกหอมแล้วเราก็ใส่ไก่ลงไปเลยทุกคน จานใหญ่ๆเลยนะเนาะ เดี๋ยวเราผัดให้สุก น่ากินไหมทุกคน อย่าๆเติมซีอิ๊วขาวอย่างเดียวนะ ไม่ปรุงอะไรมากของยายๆ ยายๆเติมน้ำลงไปด้วยหน่อยนึง ไม่หน่อยหรอกก็เยอะเหมือนกันเลยนั่นน่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำมันแห้งลงอีกสักหน่อย เพราะยายๆกลัวไม่สุก <laughs> ยายๆกลัวตับไม่สุกทุกคน แต่มันก็สุกแหละเนาะ ฉุนมากเลยทุกคนเลย <laughs> เสียดายไม่มีใบกะเพรา เดี๋ยวเรามาดูตอนสุกกันนะทุกคน เสร็จแล้วจ้าทุกคน ผัดกะเพราไก่ของยายๆ <laughs> มันจะเรียกว่าผัดกะเพราไหมก็ไม่ใช่เนาะ เพราะมันไม่มีใบกะเพรา แต่ก็แหละกินได้เนาะทุกคน แห้งแล้ว พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ะทุกคน ไป เราไปจัดใส่จานกันเนาะ อืม จานน้อยๆสำหรับคนเดียว กินคนเดียวอีกแล้วยายๆทุกคน นี่น่ากินไหม ไม่มีใบกะเพรานะ แต่ก็น่ากินนะ เสร็จแล้วทุกคน เห็นไหม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปของยายๆนะ